สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx
All New Suzuki Fronx.
จองและรับรถ All New Suzuki Fronx วันนี้รับสิทธิ์ซื้อแพ็กเกจบำรุงรักษารถยนต์ 7 ปี ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมรับข้อเสนอผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 6,852 บาท รับโปรสุดคุ้มได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2569 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki สนับสนุนโดย Dip CBD โปรโมชั่นต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขเมื่อสั่งซื้อชุดเริ่มต้น oil 1ขวด gummy 3ซอง ราคา 1,990 บาท หรือแคปซูล 1 กระปุก บวก gummy 3ซอง เลือกสูตรได้ราคา 1,890 บาท รับฟรี Dip Toiletry Bag มีจำนวนจำกัด มูลค่า 490 บาท ฟรี 1 ใบ สวัสดีครับทุกท่านครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 22 แมตช์ 3 คู่ ผลการแข่งขันนี่ฮะแตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับ ก็ยินดีกับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย เมื่อวานนี้ผมบอกแล้วว่าถ้าแมนซิตี้ชนะ ก็คือลากเลือดเหนื่อยสาหัสสากรรจ์ แมนยูมีแต้ม แต่มีมากกว่าแต้มด้วยแท็กติก game plan ต้องยกนิ้วให้กับไมเคิลคาริกนะ คือดูการจัดตัวของคาริกในเกมแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย น่าสนใจนะ เขาใช้คุนย่ากับ ไม่ใช่ใช้เอาคุนย่ากับเชสโก้นี่สำรองเลย เมสันเมาส์กับบรูโน่เนี่ยแน่นอน คนที่จะเป็นเบอร์ 10 ต้องมีคนเดียวก็เป็นบรูโน่ ทางซ้ายทางขวานะ มีดอกูมีอามัดซึ่งเป็น2ตัวจี๊ด แล้วเอมโบโมเป็นหน้าเป้า มิดฟิลด์คู่กลางตามคาดเลยครับกาซิมิโร่กับทางด้าน คอบบี้เมนู แบ็กสองข้างก็ ทั้งลุคชอดาโลไม่แปลกแล้วคู่เซนเตอร์เมื่อวานผมก็บอกไปแล้วถ้าเป็นแม็กไกวกับลิซันโดมาร์ติเนสต้องใช้ตัวเก่า นะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยโอ้โหเป๊ป เลือกแผนนี้เลยใช้ปีกสองข้างครับ 4-1-4-1 ใช้ทั้งโดกูใช้ทั้ง ตัวใหม่อย่างเซเมนโย ฟิลโฟเดนเนี่ย มีทางด้านโรดรี แบร์นาโดซินวา คู่เซนเตอร์ก็แน่นอนครับอาเก้คูชานอฟ ริโกลูอิสเนี่ยแบ็คขวาคือดูแล้วเนี่ย4 back four ของแมนซิตี้เนี่ย ก็เป็นชุดไม่เต็ม ดอนนารุม่าเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็มาร์คเกฮีเนี่ยยังไม่ได้หมายถึงว่ายังไม่ได้ คือข้อตกลงเนี่ยบรรลุแล้วเหลือการเซ็นนู่นนี่นั่น ก็รอเปิดตัวว่ากันแบบนั้นอันนั้นก็เรื่องหนึ่ง แต่คำถามคือว่า อย่างที่บอกไปเมื่อวาน game plan ของคาริกก็คือ press แดนบนสลับแดน2 เพราะฉะนั้น วิธีการเล่นของแมนเชสเตอร์ก็จะเป็น 4-5-1 shape ตรงนี้ ก็จะแน่นตรงกลางก็จะแน่น แล้วถ้าบอลของแมนซิตี้ขึ้นฝั่งไหน ผู้เล่นแมนยูจะ group tactic นะจะเทไปพื้นที่ตรงนั้น บีบลุมแย่งบีบลุมแย่งบีบพื้นที่บีบพื้นที่ ให้แมนซิตี้นักเตะแมนซิตี้เนี่ยเสียบอล ให้เร็วหรือง่ายที่สุดไม่สามารถจะทำเกมได้ มาซ้ายก็มาลุมสามมาขวาก็มาลุมมีนะตลอด มันจะเหมือนกับผู้เล่นแมนซิตี้เงยหน้ามาก็จะเห็นเป็นเสื้อสีแดงของแมนยู ไม่มีตัวว่างๆ ขณะเดียวกันคนที่จะขยับมารับบอลเนี่ย ผู้เล่นของแมนยูก็ตามมา ใกล้ๆเตรียมที่จะ marking เพราะฉะนั้นเนี่ยบอลของแมนซิตี้จึง มีความทะลุทะลวงไม่มาก และที่สำคัญ พอเล่นไปเนี่ยมันจะ คือหลังของแมนซิตี้ก็โดยธรรมชาติเขาก็ดันขึ้นมา เกือบครึ่งสนามแล้วห่างจากเส้นกึ่งกลางไม่เกิน10 หลา เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันก็จะทำให้พื้นที่ด้านหลังของ back four แมนซิตี้กับดอนนารุม่าเนี่ยมันค่อนข้างกว้างใหญ่ มันเป็นทุ่งหญ้าแห่งความฝัน ซึ่งเป็นแผนของไมเคิลคอริกอยู่แล้ว คุณมีปีกเร็ว2คนทั้งอามัด ริมเส้นนะ ดอร์กู แล้ว <laughs> ก็มีบรูโน่เนี่ยเป็นเบอร์10ซึ่งอิสระเอโมโมคอยวิ่ง คอยดึง เซนเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่แมนซิตี้เสียบอลเนี่ยผู้เล่นของแมนเชสเตอร์จะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เร็วมาก 2-3 pass ทะลุหลังลายทะลุช่อง วิ่ง VAR นี่แหมเป๊ะเลยนะผมมองบอกเลยว่าถ้าเป็นกฎใหม่นะที่อาร์เซน เวนเกอร์ได้มอบหมายคิดค้นให้กับฟีฟ่าเนี่ย ล้ำหน้าแบบ Daylight เนี่ยก็คือล้ำหน้าทั้งตัว คือถ้าดูอย่างเมื่อวานเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยน่าจะโดนไป2 เม็ดก่อนแล้ว มันสูสีมันก้ำกึ่งนิดนิดนึงนิดเดียวนะครับ ก็ถือว่าแมนซิตี้รอดตัวไปจาก VAR นะครับช่วยเอาไว้ แต่ plan ของคาริกเนี่ยบอกแล้วเตือน ทำให้ แมนซิตี้เนี่ย มีจุดเปราะบางตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่แมนซิตี้พูดง่ายๆว่าเล่นเข้าทางแผนของแมนยู ซ้ายโดกู ยึกยักยึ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 ก บอลยึกยึกเนี่ยบอลวนไง ผู้เล่นแมนยูเนี่ยเขามีคนมาซ้อน ไปหลบไป1 2มา แล้วก็ปิดไว้หมด ที่สำคัญต้องชมวินัยในเกมรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุดยอดมาก จริงๆในยุคอโมริมเนี่ยก็พอให้เห็นเรื่องเกมรับอยู่เรื่องของวินัยเกมรับอยู่ในหลายๆเกมนะแต่ว่าเกมเนี้ยผมว่ามันเป็นเพราะคาริกเลือกแม็กควายกับ ลิซานโดมาร์ติเนสซึ่งเป็นตัวเก่าแล้วมีคนสั่ง คุณให้เฮเว่นหรือโยโรไปสั่งใครในแผงหลัง นะ คือเมื่อมันเด็กกว่าด้วย แล้วก็เด็กกว่าแล้วเวลาเล่นเนี่ยวิธีการ เขาเรียกว่า organize เกมรับเนี่ยมันต้องให้พวกเก่าๆเซนเตอร์เนี่ยจะเป็นผู้นำเพราะนั้นแม็กควายเนี่ย เขาได้ลูกผู้นำ ในการ organize จัดหมด แล้วคอบบี้เมนูกับกาเซมิโร่นี่ก็เก่าลงกลาง อันนี้ถือนี่คือส่วนผสมที่ถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้พื้นที่ของแมนยู มันแน่น แล้วก็ man to man marking ดี ยืนคุมโซนดี เซเมนโยก็ ทำได้แต่ส่งคืนหลัง ส่งขนานเล่นพูดง่ายๆเลยแมนซิตี้เล่นคล้ายๆลิเวอร์พูลครับ เล่นเป็นรูปตัวยู <laughs> คุณแทบไม่มีโอกาส ฮาลันเล่นหรือเปล่า ไม่เห็นเลยนะ ไม่มีบอลที่จะถึงบอล cross ก็ไม่ได้ ยาก บอล through บอลลูกตามช่องก็ไม่ได้ เพราะแมนยูแน่นหมด แล้วแมนยูเนี่ยไป shape ของการยืนเกมรับเนี่ย ซ้าย บอลขึ้นโดกู แมนยูโล่มาตรงนี้เป็นดาโลใช่ไหม มาทั้งทีมครึ่งหนึ่ง แมนซิตี้เอาปะเจาะไม่ได้โลกลับมา ทางเซเมโยแมนยูฟุบมาเป็นทั้งมาทั้งทีม ไม่ได้มาแค่สองคนนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันค่อนข้างแน่นแล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดคือการที่เป็นบรูโน่เป็นเบอร์10เนี่ยมันอันตรายในเรื่องของการ ผ่านบอลแล้วก็การทะลุขึ้นไปเหมือนเป็นหน้าคู่กับเอ็มบูโม นี่คือสิ่งที่มันเห็นได้ชัด นะ เกมครึ่งแรกเนี่ยนั่งดูแล้วโอ้โห แมนซิตี้เล่นด้วยความหวัง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นด้วยความมั่นใจ ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจใน game plan ของไมเคิลคาริกโค้ชรักษาการ แล้วสุดท้ายเนี่ย ความสำเร็จมันก็มาตอบแทนแมนยูในครึ่งหลัง สองลูก ถ้า VAR ไม่ช่วยไว้ก็ลูกที่สามอีก ลูกแรกก็ชัด เสียบอล กำลังได้ฟรีคิกอยู่ แมนยูดักเอาไว้ได้ครับโหม่งสกัดได้ บอลทะลุมาเป็นลายเลย แล้วที่สำคัญมาเร็วมาก โจมตีนะสี่คนแมนยูเสื้อสีแดงสี่คนเรียงรายเลย ฟิตซี่แมนซิตี้เหลือสองนู่นมีคูชานอฟ เรียบร้อยเลือกให้ได้ไง มันมีคนถ่างไป มีคนถ่างทางด้าน ผู้เล่นของแมนยูเนี่ยตรงซ้ายเนี่ยเป็นเอโมโม แล้วก็มีคนหนึ่งผมจำไม่ได้ แต่ว่ามันทำให้คู่คูชานอฟกับคู่เขาเนี่ยมันกักไงจะเอาไงมันจะส่งให้เพราะมันมาถึงระยะสำคัญเนี่ย ก่อนถึงเขตโทษประมาณสัก10หลา การแทงเลือกเอโมโมเนี่ยถูกต้องตามตำราเลยเป๊ะ ตัดเข้าไปยิงผ่านดอนนารุม่าซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่านอกจาก VAR ช่วยแล้วดอนนารุม่าก็ช่วยแมนซิตี้ไม่เสียประตูตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วเพราะแมนยูเนี่ย ได้ลุ้นตลอดเวลา จากวิธี game plan ของไมเคิลคาริก เอโมโมยิงซวบเข้าไปใน 1-0 โอ้โหยิงงี้ยิงความมั่นใจแล้วเสียงเชียร์โอ้โหเซอร์เล็กฟูสันนะครับ นั่งยิ้มมีความสุขกับมือชูกำปั้นนะฮะดูศิษย์รักไมเคิลคาริก ทำได้อย่าง ที่แฟนๆแมนยูอยากเห็นคือเล่นดีด้วยตามแผนไม่มีพลาดไม่มีมั่วนักเตะที่เคยโดนเป็นนักเตะที่เป็นเป้าของแฟนแมนยูเองอย่างดาโลลูกโลอะไรต่างๆเนี่ย คาริกมาทำก็ยังเป็นแบ็คขวานะ คือเขาอาจจะมีความพลาดมีอะไรแต่ว่าวินัยในการเล่นถือว่าทุกคนเนี่ยผมว่า8 เต็ม 10แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆลูกแรกลูกสอง คือพูดง่ายๆว่าประตูที่แมนยูทำได้เนี่ยมันมาจาก game plan ที่คาริกวางเอาไว้ทุกอย่าง แล้วแมนซิตี้ไม่สามารถทำอะไรแมนยูได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่นับ VAR ไม่นับดอนนารุม่าแมนยูก็ชนะขาด ถ้าเกิด VAR ไม่ช่วยหรือดอนนารุม่าไม่ช่วยเซฟลูกยากๆเอาไว้นะ ผมว่ามี 5-0 เละแมนซิตี้มีเละคาโอลด์แทรฟฟอร์ด ถือเป็นการออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับไมเคิลคาริกกับ game plan ราบคาบใช้คำนี้เรือใบสีฟ้าล่มที่โอลด์แทรฟฟอร์ด สุดยอดมากครับคาริกแสดงเห็นว่า แม้เขาประสบการณ์ในการทำงาน จะน้อยกว่า เป๊ปกวาร์ดิโอลาเยอะนะครับความสำเร็จน้อยกว่าเยอะแต่ว่าพอวาง game plan มาเนี่ย นักเตะของแมนเชสเตอร์ทำได้ดีนี่คือผมว่าเป็นนัดที่เล่นได้ดีที่สุด ในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้แล้วมันมาเกิดขึ้น หลังจากที่รูเบน อโมริม โดนปลดออกจากตำแหน่งเป็นคาริกแทน ก็ยินดีด้วยนะครับแล้วคือแซงลิเวอร์พูลมาอันดับ 4 อยู่แว็บหนึ่งนะครับอันนี้ผมถึงได้ตั้งคำถามเมื่อตอนที่ตั้งคาริกว่าถ้าเกิดคาริกสามารถทำให้ทีมเนี่ย จบที่ 4 ไปแชมเปี้ยนส์ลีกถามว่ามีโอกาสไหมผมว่ามีแล้ว ไม่ใช่ไม่มีนะครับด้วยแต้มที่ไม่ห่าง แม้ว่าลิเวอร์พูลจะแซงขึ้นมาอีกแต้มหนึ่ง ด้วยการเสมอรองบ๊วยอย่างเบอร์ลี่บ๊วยติดคอ แต่สิ่งได้เห็นคือ 1 แต้มไม่ห่าง 2 ฟอร์มลิเวอร์พูลเองก็เล่นด้วยความ ไม่มั่นใจตรงกันข้ามกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผู้ชมอย่าลืมนะชุก ขอไปครับช่วงที่ไมเคิลโอเลกุนาโซชามาทำหน้าที่แทน มูรินโญ่เห็นไหมเขาชนะ10 นัดรวดเลย ชนะไปเรื่อยๆจนผลงานโดดเด่นมาก ก็สุดท้ายแมนยูต่อสัญญาไม่ใช่ต่อสัญญาให้สัญญาถาวรเดี๋ยวรอดูคาริกถึงตั้งคำถามว่าถ้าทำดีแบบนี้จบที่ 4แล้วเล่นแบบเนี้ยเล่นเจอทีมใหญ่แบบเดี๋ยวเจออาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องเล่นแบบนี้แหละเพราะว่าบอลทรงเดียวกับแมนซิตี้เกิดมีแต้มกับอาร์เซนอลหรือชนะ นักเตะสามารถจะรักษาฟอร์มได้ต่อเนื่องตรงนี้ เอาเฮ้ยยังไง แล้วผมบอกเลยด้วยสภาพของลิเวอร์พูลพูดคู่ลิเวอร์พูลต่อเลยด้วยสภาพของลิเวอร์พูลเนี่ย อาร์เนอ สล็อตตกอยู่ในความกดดันอีกแล้ว ลิเวอร์พูลไม่แพ้เบอร์ลี่ก็จริงแต่1เล่นในแอนฟิลด์2รองบ๊วย3มันเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลต้อง หนีแมนยู แซงกลับมาด้วยชัยชนะให้เป็นรักษาเป็น3แต้มแต่ พวกคุณสิ่งที่เห็น ฟุตบอลรูปตัวยูจริงคือต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นด้วย passion ที่ดีนะในครึ่งแรกเนี่ย เล่นด้วยความกระหายฟุตบอลเร็วแต่มันจบไม่ได้ เบอร์ลี่สวนกลับมาบ้างไม่ได้มีอะไร ที่น่าตกใจเลยนะครับก็ถือว่าอยู่ในการควบคุมแหละแต่มันยิงไม่ได้ คราวนี้พอครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูล drop ลงไปไอ้ที่เล่นดีเนี่ยกดเขาเหมือนมวยต้อนเบอร์ลี่ต่อยติดเชือก หมัดน็อกไม่มีนะครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังเนี่ยไม่ได้ต้อนนะ เบอร์ลี่ออกมาจากเชือกมาสู้ พอเบอร์ลี่เริ่มสู้ลิเวอร์พูล แม้ว่าคุณจะได้ประตูขึ้นนำ 1-0 เนี่ย จากฝีเท้าของเวียสนะ แต่พอเบอร์ลี่เริ่มสู้เนี่ย <coughs> ลิเวอร์พูล ก็มีปัญหาในเกมรับทันทีเสียประตูง่ายๆลูกยิง1เท่านี่โอ้โห รับผิดชอบกัน ทนหน้าโดยเฉพาะโกนาเต้ ก็แสดงให้เห็นว่า ลิเวอร์พูล ยังมีปัญหาอยู่แน่นอนครับ11นัด12นัดไม่แพ้ใครแต่ไม่ชนะแล้วเสมออย่างเบอร์ลี่ เสมอทีมจาก อย่างลีดซึ่งอยู่ ในกลุ่มเนี้ยกลุ่มล่าง เพราะนั้น ก็เหนื่อยต่อไปนะแฟนหงส์แต่แฟนแมนยูเนี่ย อาจจะใช้คำว่ามีโอกาสอยู่ในขาขึ้นต้องดูไปทีละนัดก่อนดูงานของคาริก เจอทีมใหญ่เล่นแบบนี้เดี๋ยวเจอทีมที่ตั้งรับ คาริกจะเล่นยังไงอันนี้ก็เดี๋ยวต้องเผื่อไว้ ปิดท้ายด้วยคู่อาร์เซนอล โอ้โหพลาดโอกาส ประเด็นที่สำคัญของอาร์เซนอลในการเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-0 เนี่ยมีอยู่2เรื่องข้อแรกคือ1ไม่สามารถจะจบสกอร์ฟอเรสต์ได้ ข้อ2คือจังหวะแฮนด์บอลของไอน่า แบ็คขวาของฟอเรสต์ก็ ว่ายังไงอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจแล้ว อันนั้นก็เป็น2เรื่องแต่เรื่องอีก ประเด็นที่สำคัญที่สุดคืออาร์เซนอลไม่สามารถจะถ่างช่องว่าง เป็น9ถ้าคุณชนะฟอเรสต์จะคุณเป็น9เลยเพราะแมนซิตี้เขาแพ้ให้แล้วไง เฮ้ยคุณเสมอมันก็แค่7เนี่ยผมว่า7ก็ มันก็ยังต้องต่อสู้กันต่อ นะครับ เพราะฉะนั้น การลุ้นแชมป์ยังเข้มข้นผมว่า7ก็ยังไม่ได้ห่างหรอกเดี๋ยวคืนนี้ถ้าวิลล่า ชนะ วิลล่าก็จะเป็น46ถูกไหม วิลล่าก็จะขยับมาอีก2คะแนน 46 ก็จะเหลือ 4โอ้ยผมว่ามี 4 มี 7 เนี่ยมันก็ โอเคแหละมันมีผู้ตาม 2 ทีมเนี่ยมันก็จะตัดกันเองเนี่ยนะแต่ผมว่ามันก็ไม่ ทำให้อาร์เซนอลไม่สามารถจะประมาทอะไรได้เลยนะใน 16 นัดสุดท้ายเอาละนี่ก็เป็นเบื้องหลังนะครับ ของคู่ อาร์เซนอลฟอเรสต์ลิเวอร์พูลเบอร์ลี่ แล้วก็แมนซิตี้คาบ้าโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดในบ้านของ พวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยม เรียนคุณผู้ชมนะครับว่าไอ้เกมหลังจากจบเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอเบอร์ลี่เนี่ยแฟนหงส์โห่ใส่ กระโสโห่ใส่ทั้งนักบอลทั้งโค้ชแหละ อาร์เนอ สล็อต ตอนนี้ต้องใช้คำว่าเก้าอี้เริ่มมีสปริงแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าผู้บริหารก็จะดูไปเขาไม่ได้รีบหรอก ดูผลงานไปแต่ถ้ามันดูแล้วมันไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นน่ะ ในเรื่องของวิธีการเล่นนะ เล่นแล้วไม่เหมือนทีมที่ จะลุ้นอะไรได้มากนี่เป้าหมายตอนนี้ลุ้นที่4นะ บ่นสักนิดหนึ่งรอดูต่อไปนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้ต้องขอบคุณซินเทียพูวิลล่า นี่ให้เห็นหลังบ้านเลยติดต่อได้ที่เพจนะอย่างที่ผม ฝากคุณผู้ชมไปนะครับ อยู่หมูสีปากช่องเขาใหญ่ อากาศก็เริ่มก็ยังเย็นอยู่นะยังเย็นอยู่นะครับ 19-20 องศาแต่ตอนนี้มันก็เหนือเหมือนกับปลายหนาวแล้ว ลาไปก่อนครับเจอกันพรุ่งนี้ที่กทม. วันนี้สวดค.สวัสดีครับ
All New Suzuki Fronx.